ทุกคนครับกรณีนักข่าวต่างประเทศชื่อว่าไมเคิลอัลฟาโรที่อ้างว่าเป็นนักข่าวจากทำเนียบขาวของสหรัฐอเมริกา ไปพบกับฝ่ายกัมพูชาแล้วลงพื้นที่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา รับข้อมูลฝ่ายเดียวจากกัมพูชาแล้วก็พูดเป็นตุเป็นตะนี่นะครับทำให้หลายคนเป็นกังวลว่าเอ๊ะข้อมูลที่จะไปสู่ประชาคมโลก เราจะเสียเปรียบหรือเปล่า ล่าสุดครับที่ปรึกษารัฐมนตรีต่างประเทศชี้แจงแล้วว่านายคนนี้ไม่ใช่นักข่าวของทำเนียบขาวสหรัฐนะครับพบข้อมูลที่น่าสงสัยว่าจะเป็นนักล็อบบี้ยีสต์และเป็นนักประชาสัมพันธ์หรือว่า พี อาร์ แล้วบอกด้วยว่าการรายงานข่าวของนักข่าวคนนี้ไม่เป็นไปตามมาตรฐานสากลที่นายไมเคิลรายงานไม่ใช่ข้อเท็จจริงเป็นเพียงความเห็นของบุคคลบุคคลหนึ่งเท่านั้นและข้อมูลที่เขียนขึ้นมาก็พิสูจน์ข้อเท็จจริงไม่ได้ครับส่วนเช้าวันนี้ครับกระทรวงการต่างประเทศพาคณะทูตสามสิบสามประเทศลงพื้นที่จริงที่จังหวัดศรีสะเกษและเดี๋ยวจะพาไปดูทุ่นระเบิดและการเก็บกู้ทุ่นระเบิดบนภูมะเขืออีกด้วย